ข้อที่หกค่ะ ข้อนี้โจทย์บอกว่า孩子才三岁จุดจุดจุด开始学钢琴了
อือฮึ
孩子ตัวนี้ค่ะ แปลว่าลูกหรือแปลว่าเด็กก็ได้แต่ว่าในประโยคนี้เราชื่อขอแปลว่าเด็กนะคะ
ครับ
เด็กใช้ก็คือพึ่งพึ่งจะค่ะ พึ่งหรือว่าพึ่งจะนะคะสั้นรู้อยู่แล้วสามขีดก็คือสามนะคะสุยก็คือขวบค่ะ
ครับ
孩子才三岁เด็กเพิ่งจะสามขวบนะคะ จุดจุดจุด开始แปลว่าเริ่มค่ะ
ครับ
เริ่ม学เริ่มเรียนกังฉินก็คือเปียโนนะคะ
เปียโน
เลอะแล้ว เด็กเพิ่งจะสามขวบ จุดจุดจุดเริ่มเรียนเปียโนแล้วต้องถามว่าสามขวบเริ่มเรียนเนี่ยเร็วไหม
เร็ว
เร็วนะคะงั้นเราลองเติมภาษาไทยลงไปง่ายๆก่อนไหมว่าตรงเนี้ยเราควรจะเติมอะไรลงไป
อืม
เด็กเพิ่งจะสามขวบ
ก็
ก็เริ่มเรียนเปียโนแล้วนะคะ
เริ่มเรียนเปียโนแล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะอยากหาก็มาจังเลย
อืมครับ
นะคะใครทราบแล้วพิมพ์มาก่อนได้เลยนะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะหนึ่งค่ะ
ครับ
ตัวนี้ออกเสียงว่าย่อนะคะ สารพัดความหมายเลย อยาก อยากจะ จะ ต้องการ เอาคร่าวๆแล้วกันนะประมาณนี้นะคะ
ครับ
อยาก อยากจะ จะต้องการนะคะ然后แปลว่า หลังจากนั้น หุยแปลว่าจะก็ได้ แปลว่าเป็นก็ได้
ครับ
นะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ จิ้ว แปลว่าก็นะคะ
ก็ครับ
ก็ ถ้าเราจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเร็วอืม
เกิดขึ้นเร็ว
เราจะใช้รูปแบบโครงสร้างไหนดีคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ น้องๆลองตอบลงมาก่อน จะได้รู้ว่าตอบถูกหรือเปล่า ลองคิดว่าเนี่ย การการการติวของเราในวันนี้เป็นข้อสอบจริงๆดูซิ
ครับ
แล้วก็ลองทำไปเลย ตรงเนี้ยทำผิดก็ยังไม่เสียคะแนนเนาะ
อืม ครับ
ลองทำมาก่อนนะคะ
孩子才三岁จุดจุดจุด开始学钢琴了เติมได้ไหมเติมย่อลงไปได้ไหม孩子才三岁要开始学钢琴了ฟังแล้วแปลกๆไหมครับหรือ孩子才三岁然后开始学钢琴了หรือเราจะบอกว่า孩子才三岁会开始学钢琴了หรือจะเติม就ข้อสี่ลงไป孩子才三岁就
要开始学钢琴了。三岁开始学钢琴了。โอเค
开始学钢琴了
ข้อนี้เหมือนจะง่ายน้องๆตอบมาเยอะมากๆเลยค่ะสี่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 ยาวๆเลย
ครับ ครับ
มีหุยบ้าง มีหรันโฮบ้างนิดหน่อย
โอเค
นะคะ นี่ไงแค่ภาษาไทยก็ฟ้องแล้วนะคะว่าสิ่งที่เราต้องหาก็คือก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเติมในข้อนี้ง่ายมากก็คือจิ้วนะคะเอาจิ้วใส่ลงไปเลยค่ะก็คือเด็กเนี่ยเพิ่งจะสามขวบเองก็เริ่มเรียนเปียโนแล้วนะคะให้รู้เลยว่า
就对เริ่มเรียนเปียโนแล้ว
pattern นี้ค่ะถ้าเป็นจิ้วโอ้โหใหญ่มากแบบหนึ่งนะจิ้วจุดจุดจุดเลอะนะคะจะแสดงถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเร็ว
ก็จุดๆแล้ว
ใช่หรือว่าเช่นสมมุตินะว่าวันเนี้ยเรานัดกันหกโมงเย็นแล้วกัน他今天两点就来了วันนี้เขาบ่ายสองก็มาถึงแล้วคือมาเร็วกว่าปกติตั้งสี่ชั่วโมงเนี่ยเน้นว่ามันเกิดขึ้นเร็วนะคะเหตุการณ์นี้จิ้วจุดๆเลยค่ะโน้ตไว้
อ่า ครับ ดังนั้นน้องๆนะครับถ้าเห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วหรือไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคนะเลือกจิ้ว
ค่ะ อืม
นะครับ